ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอสาปแช่งนักการเมืองและข้าราชการที่รับเงินรับทองลงจีนมาแม้แต่บาทเดียวขอให้มันจงพินาศชิบหายขอให้มันจงประสบ อุบัติเหตุอุบัติภัย และขอให้ชีวิตมันจงไม่มีความสุขความเจริญขอให้แรงอธิษฐานจิตของข้าพเจ้าและคำสาปแช่งข้าพเจ้าจงเป็นจริงจงเป็นจริงทุกประการเทอญ ปัญหาทุเรียนภายใต้เงื้อมือทุนจีนนั้นกลายเป็นปัญหาเรื้อรังในระยะยาวส่งผลต่อประเทศไทยชั่วลูกชั่วหลานคุณเฉลิมชัยออกมาแก้ตัวเลยพวกคุณเนี่ยแม่งก็มีแต่กำชับกำชับแต่ไม่มีใครทำงานหรือว่าปากคุณกำชับและพวกคุณบางคนลับหลังเสือกรับเงินลงลงละแสนสี่ร้อยลงสี่สิบล้านมันเข้าปากหมาตัวไหนครับคุณเฉลิมชัยคุณเฉลิมชัยก็ต้องปฏิเสธว่าผมไม่เคยรับเงินรับทองสาธุสาธุผมจะมีพิธีสาปแช่งให้คุณเฉลิมชัยได้เห็นแล้วคุณอลงกรณ์คุณบอกคุณกล้าพอที่จะชนทุนใหญ่คุณชนมาแล้วคุณชนทุนใหญ่อะไรผมเห็นคุณเจอทุนใหญ่เข่าคุณอ่อนมือเนี่ยอ่อนนอบน้อมยกมือไหว้เขาทันทีส่วนการโยกย้ายในชนละทีนายเฉลิมชัยโยนไปว่าเป็นความรับผิดชอบของคุณระพีพัฒน์เพราะเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงนี่ผมตั้งข้อสมมติฐานนะฝีมือคุณเฉลิมชัยหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องลุกขึ้นมาแสดงความกล้าหาญเป็นลูกผู้ชายสักทีได้ไหมนี่ฝีมือพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนั้นอย่าไปเลือกมัน ช่วงนี้โลกทั้งโลกกำลังแบ่งขั้วแบ่งฝ่ายสื่อชาติตะวันตกก็เป็นตัวปั่นกระแสข่าวโจมตีฝ่ายขั้วอำนาจใหม่เกิดการชุมนุมประท้วงนโยบายซีโร่โควิด สิบเก้า สื่อตะวันตกไม่หยุดเสนอข่าวเติมเชื้อไฟรายงานซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเหล่าผู้ชุมนุมได้พากันประท้วงเรียกร้องยุติมาตรการการสุดโต่งล็อกดาวน์ปิดเมืองจากโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้สำนักข่าวลวงโลกเป็นตัวตั้งตัวตีตีปี๊บด้วยมีการตะโกนไล่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนลงจากอำนาจท่านผู้ชมรู้มาตอนนี้ประเทศอังกฤษกลายเป็นประเทศที่เป็นรัฐล้มเหลวประชากรลำบากอย่างมากมายมหาศาล บี บี ซี ไม่ได้รายงานเรื่องนี้ทั้งที่ประเทศมันในกำลังล่มสลายอยู่แล้วแต่มันก็ไม่เคยรายงานที่ผมพูดผมอยากให้สื่อไทยและประชาชนคนไทยอ่านเกมให้ออกเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องตกหลุมพรางอันชั่วร้ายของสื่อตะวันตกนั่นเอง ในระยะเวลาเป็นสิบปีจีนเนี่ยเขาได้เตรียมการสร้างความสั่นคลอนให้กับเงินดอลลาร์หนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดคือเขาได้ลดการยึดถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐของจีนไปซื้อทองคำแทนขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับก็มีการคาดการณ์ต่อไปว่าในห้าปีข้างหน้าจากนี้ไปชนชั้นกลางจีนท่านผู้ชมครับพร้อมอย่างจะขึ้นสูงถึง หนึ่ง พันสองร้อย ล้านคนนี่คืออาวุธที่สำคัญที่จีนเตรียมตัวมานานแล้วตามหลักการแล้วเนี่ยประเทศประเทศหนึ่งจะยิ่งใหญ่ได้เนี่ยต้องมีแสนยานุภาพที่ข่มขู่ศัตรูให้เกรงกลัวด้วยอันนี้จีนก็เลยมุ่งพัฒนากองทัพปลดแอกประชาชนและแสนยานุภาพทางทหารบางส่วนแซงหน้าอเมริกาไปแล้วแล้วประเทศไทยล่ะเราจะอยู่อย่างไรภายใต้บริบทใหม่ที่จีนกำลังทำหนึ่งทำสองทำสามไปแล้วแล้วสี่ก็กำลังทำเรายังจะต้องพึ่งพิงใครอยู่ล่ะมันชัดเจนแล้วนี่งานนี้เราจะพึ่งพาอเมริกาได้ไหมซึ่งเราพึ่งพาไม่ได้เราไม่เคยพึ่งพาแม่งได้เลยมันไม่เคยช่วยอะไรเราเลยมีแต่สร้างความวุ่นวายให้กับประเทศเราเราต้องปรับเปลี่ยนเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยสติและด้วยปัญญาของเราว่าจะเราจะอยู่ร่วมเขาได้ยังไง สิ่งที่จะชี้ชะตาพวกเราคนไทยทุกคนไปจนถึงลูกถึงหลานคืออะไรครับเราต้องกำหนดยุทธศาสตร์ของเราในการเดินหน้าแล้วก็เอาประโยชน์กับความยิ่งใหญ่ของจีนท่านผู้ชมครับเราสู้จีนไม่ได้หรอกเขามีพร้อมทุกอย่างทั้งคนทั้งเทคโนโลยีคนไทยผู้บริหารประเทศต้องเราต้องทราบและยอมรับถึงจุดแข็งสีด้านนี้ของเราซะก่อนซึ่งเป็นภาคเกษตรภาคบริการทั้งหมดนี้เป็นจุดแข็งของเราลงจีนผูกขาดทุเรียนไทยถึงขั้นเข้ามากว้านซื้อสวนไทยเพื่อใช้ปลูกขาดทุเรียนส่งออกซึ่งทางการข้าราชการนักการเมืองกับเอาหูไปนาวตาไปไร่สายพันธุ์ข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยเคยประกวดได้อันดับหนึ่งมาแทบจะตลอดวันนี้เราแพ้หอมมะลิชื่อผกาลำดวนของเขมรข้าวกัมพูชาที่ชนะไทยเพราะอะไรมาท่านผู้ชมท่านผู้ชมฟังให้ดีๆเพราะข้าวกัมพูชาจะเน้นใช้ปุ๋ยอินทรีย์มากส่วนข้าวไทยใช้ปุ๋ยเคมีเป็นส่วนใหญ่แล้วใครละแม่งเป็นคนที่สนับสนุนไอสารพิษต่างๆก็คือกระทรวงเกษตรที่นำโดยพรรคประชาธิปัตย์พวกสันขวานพวกนั้นมันไม่เข้าใจไม่สนใจโดยเฉพาะยิ่งพรรคข้าราชการพรรคประชาธิปัตย์ถามจริงๆพวกคุณเคยทำอะไรที่ปูพื้นฐานประเทศชาติให้ประชาชนสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนบ้างหรือเล่นการเมืองเพื่อหาเสียงเอาผลประโยชน์เฉพาะหน้าแต่ไม่คำนึงถึงอนาคตของชาติอนาคตของลูกหลานเลยแม้แต่เดียว